จ็บขา
มาตามมาเลยเพื่อน
ป้ายต่อเลยป้ายต่อเลย
ตามศักดิ์เด็กๆต้องอยู่หลังแม่ที่เมือง
พื้นต่อพื้นต่อพื้นต่อต่อ
ไม่ต้องกลับแล้ว
ทุ่มนึงเลย ของบ้านบอก
โอ้ยทำไมมันเยอะนักอ่ะเจ้าชาติทำไมถ้วยมัน
มาเลยมาเลยมา
เปลี่ยนคนตักไหมตัวเล็กไปคุณพ่อ
จะได้ไม่แน่น เหนื่อยไหมคะไปตลาด
ทั้งเหนื่อยทั้งหนุกโอ้โห
เขาจะเอาก่อนเนี่ยเอา
นี่เลยนี่เลย
กราบสวยเว้ย
ถ่ายรูปทันหรือเปล่ายาว
กูไม่ถ่ายรูปถ่ายบันทึกวิดีโอ
เออ
บันทึกวิดีโอไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูก เคยเห็นแต่ทางภาพบนเว็บบอร์ด
แต่ลูกสาวไม่เคยเห็นนะไม่เคยเอามาเลย
ไปกับคุณย่าไงคุณย่าจะไปต่อแถว ต่อแถวต่อแถวเราต้องต่อแถว
ต่อแถวก็ต่อพ่อต่อลุงอ่ะ
เราต้องต่อแถวลูกต่อแถว
ได้บุญได้กุศลนะอ้อม
โทรให้ลูกโทรตามทำอะไร
มันติดคนเขาจะไม่ติดคน
ต่อแถว
กราบคุณย่าก่อนกราบคุณย่าก่อนกราบเหมือนพระเลย
เหมือนตักบาตรเลยคุณย่าสุขังพลัง
ผู้พันถม
ผู้พันผู้การผู้การ
ผู้การเออผู้การ
ผมอยู่แปดริ้วคุณแม่ขอให้หลวงพ่อโสธรคุ้มครองคุณแม่ครับ
แม่แปดริ้วเหมือนกันค่ะ
แปดริ้วแต่ไม่ขี้ริ้วนะเว้ย
พูดที่เป็นอะไรกัน
ครับผม
แล้วคนนี้นะ
คุณแม่ไม่อวยพรไม่ให้ติดคุกเลย
มึงระวังมึงระวังประเดี๋ยวขากลับ
ยังมีขานี่